คนวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องเรียวปาร์ตี้ชาแนลชื่อกันนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม popcat นั่นเองค่ะทุกคนเรา คือตอนนี้ประเทศไทยอยู่อันดับที่3แล้วเว้ยนี่ตกไปอยู่อันดับที่3ไงก็ไม่รู้เราจะกดไอปากแมวเนี้ยไปถึง500 500เอ้ย5,100เอ้ย5,100 110เอา5,000 5,230เอ้ย50ดีกว่า50แล้วก็ต่อไปอีก 10ก็เป็น เมื่อกี้ทุกคนเราได้60นะแต่ว่าเราจะกดไปเรื่อยๆเราจะไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะทุกคน เฮ้ยได้3,000แล้ว300แล้ว5,300แล้ว